I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. Around it. I need to fight, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ ทักทายแฟนคลับ FC ทุกคนนะคะ ก่อนอื่นก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าตอบคอมเมนต์ช้านะคะ ลงคลิปช้า ส่วนมากก็จะลงคลิปสั้นซะมากกว่านะคะ ช่วงท่องเที่ยวด้วยอินเทอร์เน็ตเอ่ยอะไรเอ่ย แล้วก็พาพ่อใหญ่ออกเที่ยวออกตะลอนกันทุกวันนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาจากเกาะช้างเรียบร้อยแล้วนะคะ จะอยู่อีก 3-4 วันก็จะกลับบ้านทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะคะ แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่โรงแรมพัทยานะคะ กลับมาก็ค่ำพอดีก็กินข้าวกินอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาโรงแรมนะคะ จะพักอีกไม่กี่วันก็จะกลับบ้านทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ ตอนนี้ก็ save ความร้อนความอุ่นไว้ก่อนนะคะ ทางนู้นก็ความหนาวก็รอเราอยู่ล่ะค่ะ ถึงเวลาไปถึงเวลามานะคะ ช่วงพักผ่อนก็พักช่วงเที่ยวก็เที่ยว ช่วงกลับไปทำมาหากินหาเงินก็หาทองก็ต้องหานะคะ ยิ่งปีนี้มาเมืองไทยค่าเงินนะคะ ค่าเงินบาทไทยก็แข็งมากนะคะ ยูโรหนึ่งก็แลกได้แค่ 30 ต้นๆเอง 34 35 ไม่เคยถึง 36 เลยค่ะ วันนี้เห็นที่ป้ายที่ตู้แลกเงินนะคะ เงินตราต่างประเทศล่ะค่ะ 34.8 กว่า บางที่ก็ 34 ถ้วน โอ้ ปีนี้ได้น้อยมากนะคะ ปีกลายปีที่แล้วยังได้ 37 38 39 ก็ได้นะคะ แต่ไม่ถึงหรอกค่ะ 40 แต่ปีนี้เงินบาทแข็งมากก็คงขึ้นกับ เศรษฐกิจด้วยนะคะไม่ว่าฝั่งไทยหรือว่าฝั่งทางยุโรปก็ว่าได้ก็ถือว่าเรามาเที่ยวเที่ยวนี้ก็ถือว่าแพงนะคะ แต่เงินทองก็ยังว่าละค่ะแบ่งสรรปันส่วนนะคะยอมรับจริงๆว่าแข็งที่สุดก็คือเงินบาทนะคะมาเที่ยวเที่ยวนี้มาเที่ยวรอบนี้นะคะ แต่ก็ดีใจทุกครั้งมีความสุขทุกครั้งที่ได้กลับมาบ้านเรานะคะได้มาเที่ยวเมืองไทยได้เห็นพ่อเห็นแม่ ได้เห็นหลากหลายที่ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอเรื่องถ่ายมันถ่ายเยอะมากนะครับไปๆมาก็ตัดต่อลงไม่ทันบางโรงแรมก็อินเทอร์เน็ตช้า อินเทอร์เน็ตตัวเองใช้มือถือก็ไม่รู้จะระบบไหนดีบางวันก็ดีบางวันก็ผีเข้าผีออกบางวันก็ ช้ามากมีปัญหามากหมุนติ้วติ้วก็ว่าได้นะคะแต่ก็จะทยอยลงไปเรื่อยๆถ้าเหลือคลิปเหลืออะไรต่างๆก็อาจจะถึงบ้านฮอลแลนด์ค่อยทยอยตัดลงให้แฟนคลับ FC ได้ชมกันที่เที่ยวทางเมืองกาญก็คลิปก็ยังเยอะอยู่นะคะอีสานบ้านเราก็บ้างประปรายนะคะแต่อย่างน้อยเราก็ได้อยู่บ้านเป็นเกือบเดือนนะคะ อยู่พัทยาด้วยทีนี้ก็จะได้เห็นรอบๆพัทยาไปก่อนสำหรับช่วงนี้นะคะ คงคิดว่าคงไม่ได้ข้ามเกาะไปเกาะล้านละครับปีนี้ แต่ ตอนที่มานะไปเกาะสีชังแล้ว คลิปเที่ยวเกาะสีชังก็ยังไม่ได้ตัดต่อลงให้แฟนคลับ FC ได้ดูเลยนะคะ นี่แหละค่ะช่วงการท่องเที่ยวก็ตะลอนนิดหนึ่งตื่นขึ้นมาปุ๊บก็ พ่อใหญ่ก็จะถามทันทีนะคะจะไปกินข้าวเช้ากี่โมงจะไปไหนวันนี้จะไปยังแกก็จะมีโปรแกรมอยากจะออกเที่ยวทุกวันนะคะ แต่ตอนนี้พัทยาก็อากาศไม่ดีนะคะช่วงเช้าๆเห็นเพื่อนเห็น reception ที่นี่เขาก็บอกอยู่คำหมอกคลุมเมือง มลพิษต่างๆนะคะเห็นเพื่อนที่กรุงเทพก็บอกเหมือนกันนะคะมลพิษคลุมกรุงเทพเลยก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะคะเห็นบางคนก็ใส่หน้ากากตลอดเวลาแต่เราไม่ได้ใส่หรอกค่ะแต่ก็จะพยายาม ถ้าวันไหนหมอกหรือว่ามลพิษเยอะเรามองดูมืดไปหน่อยเราก็อาจจะ อยู่โรงแรมซะเป็นหลักช่วงนี้ก็อีกไม่กี่วันก็จะกลับบ้านทางฮอลแลนด์ก็เราก็ไม่อยากจะไปโลดโผนอะไรเผื่อเป็นยังไงอีกเผื่อไข้เผื่อหนาวเผื่อเกิดอะไรขึ้นมันก็จะยากนะคะ นี่แหละค่ะก็เลยมาทักทายแฟนคลับ FC นะคะสำหรับเกาะช้างก็สวยนะคะสวยทุกที่เลยทีเดียวนะคะรอบๆเกาะคงความธรรมชาติไว้แล้วก็ชายหาดก็ต้นไม้ใหญ่มากนะคะต้นไม้ยื่นลงไปทางทะเลแต่ก่อนต้นไม้ใหญ่แบบนี้ทางพัทยาก็เยอะแต่เขาก็ตัดเขาก็เปลี่ยนเป็นต้นปาล์มต้นมะพร้าวอะไรเขาเปลี่ยนบ่อยนะคะชายหาดพัทยาหาดจอมเทียนเขาก็เปลี่ยนต้นไม้เรื่อยต้นไม้เดิมๆก็ยังคงอยู่แต่เขาก็ตัดมันออกพอเราไปเห็นที่เกาะช้างนะคะที่กิ่งมันยื่นออกไปใหญ่ๆเลื้อยไปเหมือนงูใหญ่ๆแผ่ก้านออกเราก็ชอบนะคะแล้วก็จะผูกชิงช้าเป็นช่วงเป็นช่วงหลากหลายต้นริม หาดทรายขาวนะคะของเกาะช้างนะคะที่โตโต้พัก แล้วก็โรงแรม hotel สไตล์ resort and spa อะไรพวกนี้สระว่ายน้ำเขาก็สวยมันก็ สมราคานะคะที่พักที่เกาะช้างเราก็ดูนะคะอยากได้ราคาไหนเราก็ search ดูอะไรดูช่วงนี้ก็หน้า high season ด้วยนะคะหน้าทัวร์ก็ว่าได้นะคะทาง ประเทศไทยของเราข้าวของราคาต่างๆก็จะแพงนะคะที่พักต่างๆอาหารการกินหรือว่าโรงแรมต่างๆก็ เราก็ต้องดูดีๆนะคะแต่บางคนเขาก็ ขยันหาเอาก็ได้อยู่ค่ะทางบ้านเรา search ไปแล้วก็โทรจองโทรอะไรโทรจองก็จะ อาจจะได้ราคาหนึ่งนะคะแต่แฟนโตโต้เองบางครั้งแกก็ book ผ่านอินเทอร์เน็ตอะไรมาโตโต้ก็ไม่อยากขัดกันนะคะเวลาแกจะ book อะไรก็รอบนี้ก็คือปล่อยให้แก book ไปเพราะว่าหนึ่งถ้าเตียงแข็งเตียงอะไรนอนยากมีปัญหาแกก็จะบ่นเราก็เลยไม่อยากจะห้ามอะไรแกนะคะ เดี๋ยวคลิปเกาะช้างจะลงให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะคะมีวันหนึ่งเหมารถไปนะคะเหมารถไปจุดนู้นจุดนี้ทั้งวันก็ราคาเหมาก็ 2,000 บาทนะคะเขาก็จะไป เรื่อยไปจาก เช้าออกจากโรงแรมไปก็เขาก็พาวนจนกว่าเราอยากจะกลับโรงแรมก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ เรามาเที่ยวแล้วนะคะเราก็ขอให้เรามีความสุขเข้าไว้เท่านั้นนะคะ พ่อใหญ่แกก็เหนื่อยแต่แกก็ตื่นเต้นกับได้เห็นแล้วก็ครั้งแรกเกาะช้างกันด้วยนะคะก็ถือว่าโอเคค่ะทุกอย่างก็ลงตัวนะคะเราก็ซื้อตั๋วไปกลับจากฝั่งทางนี้ไปเลยนะคะโรงแรมแล้วก็บุ๊ก ไปด้วยทางนู้นเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างก็ถือว่าลงตัวนะคะการท่องเที่ยวนะคะ เที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้นะคะการเที่ยวเกาะช้างเอ่ยเที่ยวพัทยาเอ่ยนี่แหละค่ะปีนี้ก็ ไล่มาก็ตั้งแต่กาญจนบุรีตั้งแต่กรุงเทพหลากหลายที่นะคะ ก็อีสานด้วยอะไรด้วยโตโต้กับพ่อใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับปีหน้าก็อาจจะโซนทางเหนือไล่มาหลากหลายจังหวัดนะคะเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปแต่จังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวเยอะๆนักท่องเที่ยวจนล้นเราก็ไม่อยากจะขนาดนั้นแต่เชียงใหม่ก็คือจุดศูนย์กลางของทางเหนือนะคะถนนคนเดินวัดวาอารามก็สวยแต่ทางใต้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแฟน พ่อใหญ่ก็บอกว่าปีหน้าก็อยากจะเห็นหัวหินก็อาจจะไปทางหัวหินทางไหนก็ว่ากันไปสำหรับการท่องเที่ยวนะคะที่ผจญลงเท้าตอนที่พละกำลังแขนขาเราดีแบ่งสรรปันเวลาเงินทองเราก็ออกเที่ยวนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันทุกคนนะคะคิดถึงทุกคนค่ะขอบคุณและสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ